ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจ Ring Code อยู่นะครับรวมไปถึงห้องเรียน Revit VIP นะครับเดี๋ยววันนี้มีคำถามจากทางคุณสิคเนศนะ ถามเกี่ยวกับเรื่องวิธีการตั้งตีบ นะทำยังไงให้เส้นตรงได้ระนาบนะครับเนาะก็จริงๆ เป็นคำถามที่ดีนะผมไม่เคยเจอคนถามคำถามนี้กับผมเลย <laughs> นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นคำถามดีนะเพื่อนๆได้รู้ด้วยอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะจริงๆวิธีการตั้ง perspective มุมของผมเนี่ยมันจะมีวิธีการตั้ง ที่ได้ระนาบง่ายๆนะครับเป็นวิธีการที่ simple มากนะไปใช้ทำกี่ครั้งก็ทำผลลัพธ์ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะมีแบบบ้านอยู่2หลังนะครับที่ผมจะต้องตั้ง perspective ใหม่นะเดี๋ยวผมเริ่มตั้งจากหลังนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะไปที่จุด ground นะครับคือโดยธรรมชาติของมุมกล้องของ Revit เนี่ยมันจะถูก set up สำหรับการมองมุมมองของภาพ exterior อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหามุมมองในการตั้งมุมกล้องที่ถูกต้องเนี่ยเราจะได้ภาพที่สวยงามและเหมือนกันทุกครั้ง นะครับ หลักการของมันก็คือการหาจุด ในการตั้งมุมนะครับซึ่ง อันนี้เป็นมุมส่วนตัวที่ผมใช้บ่อยนะครับเป็นมุม ที่ผมปรับมาดีแล้วแล้วก็ทำการทดลองแล้วว่าทำทุกครั้งเนี่ยมันก็จะได้มุมที่ได้ระนาบของ perspective ทุกครั้งนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเราอาจจะต้องเซต เส้น ที่เราจะใช้เป็นมุมในการแพนกล้องนะครับไปที่ตัวบ้านหรืออาคารก่อนนะครับ ผมจะเซตไปที่ระยะ ห่างจากตัวด้านที่มันเป็นระนาบของ body บ้านนะครับ อยู่ที่ราวๆประมาณ 50,000 เมตร 50,000 มิลลิเมตรนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ50 เมตรแหละนะครับแล้วก็ เซตมุมเอียงครับก็คือมุมฉายออกไปอยู่ที่ 13,000 มิลลิเมตรหรือราวๆประมาณ13 เมตรนั่นเองนะครับ ตั้งกล้องจากจุดตัดตรงนี้เลยครับ นะฮะ เวลาตั้งกล้องก็คือไปที่คำสั่งของ Camera นะครับคลิกจากจุดตัด ฉายภาพลงมา ฉายมุมกล้องลงมาให้มันทะลุผ่านตัวบ้านเลยนะฮะ ปึ้ง เห็นไหมครับ ได้ระนาบพอดี นะคราวนี้เทคนิคในการวาง ratio ของมันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนขององค์ประกอบภาพเนี่ยผมจะใช้วิธีการวางด้วยจุดตัด9จุดนะครับซึ่งจะทำให้ภาพเนี่ยสมส่วนและมีองค์ประกอบ ที่ เคลื่อนการเดินทางความงามมาได้เร็วกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการจัดองค์ประกอบผ่านจุดตัด9ช่องนี่แหละนะครับเนาะโดย งาน interior งาน exterior เนี่ยนะครับเราจะกินพื้นที่ ของดินเนี่ย1ใน3นะครับ1ใน3นะเดี๋ยวนี้มันอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะ simple เส้นให้ดูดีกว่านะครับก็คือบริเวณเส้นของตัวพื้นดินเนี่ย นะครับควรกิน1ใน3ครับนะจากนั้น อีก 2 ส่วนนะครับ ก็คือจะเป็นพื้นที่เปิดของท้องฟ้านะครับ เส้นขอบฟ้าจะต้องวางอยู่ในจุดตัดของส่วนที่ 1 พอดีนะครับนะมันก็จะได้องค์ประกอบของภาพ exterior ที่สมบูรณ์นะ ที่เหลือก็คือใส่ foreground ใส่ background ใส่องค์ประกอบน้ำหนักของภาพ ให้มีมิติลึกและตื้นไล่ขึ้นไปนะครับ ภาพก็จะ ดูเขาเรียกว่ามี first impression ในการสร้าง impact สร้าง attraction ในการมองครั้งแรก ทำให้งานมันดูแบบสะดุดตานะครับเนาะเดี๋ยวผมลองมาทำด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ กับ โมเดลบ้านชุดนี้บ้างนะครับ ผมไปที่คำสั่งของ level ก่อนนะ คลิกไปที่บ้านหลังนี้ก่อน คลิกไปที่ level คลิกไปที่ 3D ไปที่บ้านเลือกไปที่เลเวล1นะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับเซต มุมกล้อง ด้วยการเช็ค ระยะของตัวกล้อง นะครับ อยู่ที่ 50 เมตรนะ อยู่ที่ 50 เมตรนะ แล้วก็แพนออกจากตัวอาคารด้านข้างนะครับ ประมาณ 13 เมตรเหมือนกัน นะ 13 หน่อยๆ 13 14 นะ ได้อยู่นะครับ จากนั้นแล้วเราก็ใช้คำสั่งนะครับ Camera ฉายภาพ เห็นไหม ก็จะได้ องค์ประกอบภาพที่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เนาะ เดี๋ยวผมแพนภาพให้มันเต็มกว่านี้นิดนึงนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าองค์ประกอบของภาพเนี่ยได้เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ ให้มันอยู่1ใน 3 ส่วนขององค์ประกอบภาพนะครับเนาะ เราก็ได้องค์ประกอบภาพ perspective ที่ มีองค์ประกอบภาพที่สร้างความงาม ให้มันเดินทางได้เร็วขึ้นนะครับนะโอเคนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอขอบคุณคำถามดีๆนี้จากทางคุณสิทธิเนศด้วยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ขอบคุณครับ